EP นี้เน้นของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคา
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสาลิกาลิ้นทองเนื้อทองแดง
ครับ
มีทั้งแกะซีลแล้วก็ยังไม่แกะซีล
อ่าฮะ
นี่ครับ
ครับ
พระปิดตา รุ่นเมตตา
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
พระปิดตายอดนิยมพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์
อ่า ครับ อืม
นี่ครับแช่น้ำมนต์
ครับ ครับ
เจ้าของเดิมเนี่ยบอกว่าเก็บตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่ดังไปเช่ามาจากวัดเลยว่างั้น
ครับ อ่า
นี่ครับก็จะมีทั้งเหรียญ
อืม
เศรษฐี77แช่น้ำมนต์
อ๋อนี่นะ ครับ
เนื้อทองแดงลุง
ครับ
เนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์
โอ้เหมือนทองคำเลย
ครับ เหรียญกฐิน เต็มองค์66เนื้อเงิน
ครับ
ล็อกเก็ตอายุวัฒนมงคล 78นี่ครับล็อกเก็ตบูชาคุณ
ครับ อืม
นี่ครับสวยๆเดิม
อ่าครับ
ๆเหรียญหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อนวะหน้ากากเงิน
โอ้สวยมาก
เนื้อทองแดง
ครับ
และรายการอื่นอีกมากมายครับผม
นี่นะท่านผู้ชมนี่ครับที่เห็นนี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel หรือสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาท่านผู้ชม FC มาชมพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับวันนี้มีประเภทเนื้อผงด้วยนะครับเหรียญแล้วก็รุ่นอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นชุดที่มาแบบกล่องเดิมๆซิลเดิมๆนะครับซึ่งทางร้านแจ็คเสมานำเข้ามานะครับ ทุกรายการแจ็คแจ้งมาแล้วว่ามีราคาทุกรายการนะครับ ท่านผู้ชม FC ก็ติดตามชมกันให้จบนะครับเผื่อท่านชอบรายการไหนนะครับ เพราะทางร้านแจ็คเขามีราคาให้นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรให้มา โทรมาคุยกันเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะมี ID Line ด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องชมให้จบนะครับเผื่อท่านชอบรายการไหนนะครับแล้วก็พอใจรายการที่ท่านจ่ายไหวนะครับ ทุกรายการแจ็คเขารับประกันทุกองค์นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับว่าวันนี้ทางร้านแจ็คเสมานำรุ่นไหนมาบ้างนะครับไปชมพร้อมกันครับ ครับมาถึงร้านเขาแล้วครับเขาก็รอแล้วนะครับเตรียมวัตถุมงคลเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมาทักทายกันก่อนครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี FC Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรานี่ก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับมาแบ่งปันให้กับ FC และก็ท่านผู้ชมทางบ้านได้บูชากัน
ครับ อืม ครับเดี๋ยวไปดูรายการแรกกัน
รายการแรกนะครับขอนำเสนอเป็นของดีราคาเบา
ครับ อืม
พุทธคุณเกินราคา
ครับ
ราคาก็ยังจับต้องได้
อ่า
นั่นก็คือเหรียญสาริกาลิ้นทองหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2565 จำนวนการสร้าง 15,000 เหรียญ
อ่า
องค์นี้หมายเลข 14246 นะครับ
นี่นะ
นี่ครับ
โอ้โหสวยงาม
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทรงกลม
อ่า
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิ
ครับ
แบบห่มคลุม
อืม
ด้านบนก็จะปรากฏฉายาท่านนะครับสิริจันโท
ครับ อืม
ด้านล่างก็จะเป็นปีพ.ศ
อืม ครับ
2565 ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
หมายเลข 14246 ด้านหลังก็จะเป็นยันสาลิกาคู่หรือสาลิกาลิ้นทอง
เนี่ยนะ อืม ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ่า
นี่ครับ เหรียญสาลิกาเนี่ย
อืม
ได้จัดสร้างตามตำราโบราณทุกขั้นตอน
ครับ
เอกลักษณ์ห่มคลุมรุ่นแรก
อืม
พิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในงานไหว้ครู
ครับ
ปีพ.ศ 2565 มนตำราพระสาลิกาลิ้นทอง
ครับ อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ท่านเขียนบันทึกตำราตั้งแต่ปี 2509 ท่านเขียนบันทึกพระคาถาสาลิกาลิ้นทอง
อ่าฮะ อืม
จนถึง3หน้า
ครับ
พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ท่านจะพาขึ้นไปบนภูเขา
อืม อ่า
ต้องหาสถานที่เป็นภูหรือเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
ครับ
เพื่อท่าน ไปทำพิธีตั้งธาตุขออำนาจจากดินน้ำลมไฟ
ครับ
ปลุกเสกธาตุโลหะและปลุกเสกว่านตามตำราพิธีโบราณที่ท่านได้ร่ำเรียนมา
อืม ครับ
ธรรมชาติรับรู้เทวดารับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้
อืม ครับ
และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
จากเจ้าของเดิมปกปักรักษาอยู่ในมวลสารทั้งหมดนี้
อืม ครับ
ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกันทั้งหมด5องค์แกะซีลแล้ว1องค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
แบบยังไม่แกะซีล
โอ้กล่องเดิมๆ
มี 4องค์
ครับ
นี่ครับซีลเดิมจากวัด
อ่า
รายการที่
ไปลุ้นเลขเอา
9ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านหรือ FC สามารถนำไปลุ้นเลขได้เลยนะครับ
นี่นะ โอ้โห
มี 4องค์ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
ครับ
2,600 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี4องค์นะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ล็อกเก็ตอายุวัฒนมงคล78ฉากขาวงาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
ปีพ.ศ 2565 จำนวนการสร้าง
อืม
1,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 1207 ด้านหลังเนี่ยก็จะอุดผง ฝังแร่ติดจีวรเกศาตะกรุดเงินครบครัน
โอ้ครับ
นี่ครับก็จะมีแร่ อันนี้น่าจะเป็น
อืม
พลอยนะครับ
อ่า ครับ
เป็นพลอยหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจีวร
อ่า
เป็นตะกรุดเงิน
อ่า
แล้วก็แผ่นปั๊มโค้ดปั๊มหมายเลขนะครับ
อ่า
องค์นี้หมายเลข 1207จำนวนการสร้างเพียง
ครับ
1,999 องค์
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม
ลักษณะยิ้มก็บริเวณนี้ก็จะเป็น ชื่อหลวงปู่นะครับ
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิมเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
มีองค์เดียวนะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ยังอยู่ที่ล็อกเก็ตบูชาคุณหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
หลังเหรียญ ชนวนนะครับปีพ.ศ.
ครับ
2566 จำนวนการสร้าง
อืม
2,566 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 2554 นะครับ
อืมครับ
ลักษณะล็อกเก็ตก็จะเป็นรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
ครับ
บริเวณนี้ก็น่าจะเป็นลายเซ็นหลวงปู่
อืม
ด้านหลังก็จะเป็น เหรียญเนื้อชนวน
ครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพระอุปคุต
อืม
กำกับหมายเลข
ครับ
2554 นะครับ
อืม
นี่ครับ ด้านในก็จะมีมวลสารนะครับปรากฏชื่อรุ่นสร้างบูชาคุณนะครับ
ครับ อืมครับ
หลวงปู่ศิลาสร้างถวายบูชาคุณพระพรหมวชิระโสพล วัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดด้านในอุดมวลสารเกศาและของมงคลหลวงปู่นะครับ
อืม ครับ ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ
อืม
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเศรษฐี77หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
เนื้อชนวนแช่น้ำมนต์ปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 2,499 องค์
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่ ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบห่มคลุม
อืม ครับ
หูตัน
อืม
ปรากฏลายกระหนกสวยงามนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลี
อืม
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านความอุดมสมบูรณ์เมตตาค้าขาย
ครับ
โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยครบครัน
ครับ
นี่ครับ เหรียญ สวยพุทธศิลป์สวยงามพุทธาภิเษกปลุกเสก มงคลศักดิ์สิทธิ์เนื้อชนวนแช่น้ำมนต์
อืม ครับ
วันนี้มีมาแบ่งด้วยกัน1องค์นะครับ
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,600 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับมีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ก็ยังอยู่ที่เหรียญเศรษฐี77เนื้อทองแดงลุง
อืม
ปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนสร้าง 2,564 องค์นะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข 494 ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตันมีหูในตัวปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิ
นี่นะ อืม ครับ
เต็มองค์ด้านหลังก็จะเป็นยันพระศิวลี
อ่า
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับตอกหมายเลข
ครับ
494 กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
อ่าฮะ
ทางร้านออกกันบูชาเพียงองค์ละ 2,400 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ยังอยู่ที่เหรียญเศรษฐี77เนื้อทองฝาบาท
อืม ครับ
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อืม
1,577 องค์
ครับ
มีหมายเลข 853 และ 518 นะครับ
ครับ
นี่ครับมีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์นะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่มีหูในตัวหูตัน
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระศิวลียืนถือไม้เท้า
อืม
ตอกโค้ด กำกับบริเวณนี้นะครับนี่ครับตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้
ครับ อืมครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
อืม
สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
หมายเลข853และหมายเลข518 สภาพสวยเดิมทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
2,700 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
มี2องค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุงเจ้าน้ำเงิน
อืม
หน้ากากเงินตอกกก
ครับ
ถวายพระเถระปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างเพียง500องค์เท่านั้นนะครับ
อืม นี่นะ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา
ครับ
นั่งสมาธิเต็มองค์ตอกโค้ดสอกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
ตอกโค้ดกกกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพระสังกัจจาย
อืม
กำกับด้วยยันหัวใจพระศิวลีณ
อืม
ชาลีติ
ครับ
ด้านหลังนี่ก็จะเป็นยันพระสังกัจจายหลวงปู่เมตตาเขียนยันให้นะครับ
อืม ครับ
รวยหมื่นล้านรุ่นสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
สวนสงแกปิจังหวัดกาฬสินธุ์ปีพ.ศ.
อืม ครับ
2564 องค์นี้สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 9,999 บาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ ยังอยู่ที่เหรียญเสมานะครับเหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้ออัปปะก้าลงยาหน้ากากทองทิพย์
อืม
ปีพ.ศ.
ครับ
2564 องค์นี้หมายเลข 1687 นี่ครับ
นี่นะ ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิเต็มองค์
ครับ
เป็นเนื้ออัปปะก้า ลงยาหน้ากากทองทิพย์
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันคูหลวงปู่ศิลา
อืม
ตอกโค้ดมะกำกับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตอกหมายเลข
ครับ
โค้ดกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆ พร้อมกล่องเดิม
อืม
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไปใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปครับ เหรียญหันข้าง ครึ่งองค์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน
อืม
รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
ครับ
1,499 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 615 นะครับ
นี่นะ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ รูปไข่ ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
ครับ
จะเหมือนลักษณะจะเป็นเหมือนเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรก
อืม
เนื่องจากว่าผู้จัดสร้างเนี่ย ท่าน ศรัทธาอาจารย์ฟั่นมากจึงนำแบบเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรก
นี่นะ อืม
มาจัดสร้างในเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลา
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยัน หัวใจพญายุงทอง
อืม
นี่ครับ
ครับ
ตอกโค้ดสลกำกับบริเวณนี้นะครับตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชาเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 9,500 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
ยังอยู่ที่ เหรียญเลื่อนหันข้างครึ่งองค์นะครับ
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อืม
19,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 17333 สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับเนื้อทองแดงนะครับ
นี่นะ ครับ ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
เหรียญเฮงชนะจนหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติ
อืม
ปีพ.ศ. 2564จำนวนการสร้าง
ครับ
2,000 องค์ องค์นี้หมายเลข 1949 นะครับ
นี่นะ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตันปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม ครับ
พื้นเหรียญเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติ
อืม อืม
บริเวณนี้จีวรลงยาสีเหลือง
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลาปรากฏรูปพญาไก่ฟ้าตรงนี้นะครับตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆนี่ครับกล่องเดิม
ครับ ครับ
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
สวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับขอนำเสนอเป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกครึ่งองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อทองแดงลมดำปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง
ครับ
14,999 องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข 6744 นะครับ
นี่นะ
วันนี้ทางร้านเรานี่มันมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
ครับ
เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่
ครับ
หูตันมีหูในตัวปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม ครับ
ตอกโค้ดพระธาตุหมื่นหินกำกับบริเวณสังคติ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณเหนือ หัวไหล่หลวงปู่เล็กน้อย
อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับนี่ครับ
ครับอืม
สภาพสวยเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นเหรียญรวยตลอดหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อชนวนหน้ากากอัลปาก้า
ครับ
ปีพ.ศ. 2564จำนวนการสร้าง500องค์องค์นี้หมายเลข341นะครับ
อืม เนี่ยนะ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม
ด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นรวยตลอดตอกโค้ดกำกับบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อย
อืม
ตรงหน้ากากก็จะเป็นหน้ากากอัลปาก้าตัวเหรียญเป็นเนื้อชนวน
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะปรากฏ ยันครูหลวงปู่ศิลา
ครับ
ปรากฏหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
หมายเลข341 ก็จะปรากฏชื่อรุ่นรวยตลอด
อืม ครับ
ปีพ.ศ.
2564 นะครับ
ครับ
สร้างเพียง 500 องค์ องค์นี้สภาพสวยเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เอาใจคนชอบของดีราคาเบา พุทธคุณเกินราคา
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตา รุ่นเมตตามหาลาภ
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อผงพุทธคุณปีพ.ศ 2564 จำนวนการสร้างราวๆ
ครับ
8,000 องค์
อือฮึ
รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หลวงปู่ แจกในสวนสงฆ์ครับ เจ้าอาวาสวัดเมตตาพุทธาราม
อืม
พุทธคยาประเทศอินเดีย
ครับ
เป็นผู้จัดสร้างถวายหลวงปู่ครับกำลังนิยมมากด้วยมวลสารสุดยอดทั้งหลวงปู่โต๊ะ
อืม ครับ อืม
รุ่นนี้มวลสารนำมาจากประเทศอินเดียครับ
อืม
มวลสารส่วนใหญ่มาจากยอดเจดีย์ของพุทธคยาครับ และมวลสารสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม ครับ
หลวงปู่ปลุกเสกในพิธีเสกคาถาและอีกหลาย
อืม
ๆ พิธีที่สวนสงฆ์แกเปะ
ครับ
จนได้ เวลาท่านถึงแจกทานให้ไปใช้กันครับ
อืม ครับ
ลักษณะก็จะเป็นรูปพระปิดตา
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับนี่ครับเป็นยันื
อ ม ครับ
ปรากฏชื่อรุ่นเมตตา
อืม
ใต้ฐานก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับมีโค้ดกำกับทุกองค์
อืม
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน จริงๆผมมี 10 องค์นะครับ
ครับ
แต่เอาขึ้นมาให้ผู้ชมชมเนี่ย5องค์
อืม
นี่ครับสวยเดิมทุกองค์
อืม
นี่ครับไม่ผ่านการใช้การบูชา
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นะ
มี 10 องค์นะครับใครไว้แค่ได้
ครับ
ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
อืม
รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ ขอนำเสนอเป็นเหรียญกฐินเต็มองค์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ปีพ.ศ
ครับ
2566 จำนวนการสร้าง 1,499 องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข 255 นะครับ
อ
นี่คืรับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา
ม ครับ
นั่งสมาธิเต็มองค์ ตอกโค้ดพระธาตุหมื่นหินกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระธาตุหมื่นหินนะครับ
อืม
บริเวณนี้ก็จะเป็นยันหัวใจแม่ธาตุ
อืม
นะมะพะทะนะโมพุทธายะ
ครับ
นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิม ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
8,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับ ใครไว้ใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
ไปครับต่อไปครับ เอาใจคนชอบพระปิดตากันบ้างนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นแบบแช่น้ำมนต์ปีพ.ศ 2563 จำนวนการสร้างเพียง
อืม
800 องค์นะครับ
นี่นะ
นี่ครับรุ่นนี้นะครับที่ปลุกเสกในขันน้ำมนต์จนแห้ง
ครับ อืม
นี่ครับปลุกเสกที่พระธาตุพนม
อืม
และก็นำมาปลุกเสกที่วัดอีก9วัน9คืน
อืม
เรียกได้ว่าเข้มขลัง
อืม
ควรค่าแก่การบูชา
ครับ
ลักษณะองค์พระก็จะเป็นรูปพระปิดตา
อืม
เหมือนพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ
อืม
ด้านหลังก็กำกับด้วยยันเหมือนเหรียญเนื้อดวง
ครับ
หรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
อืม
ปรากฏชื่อรุ่นปลดหนี้
อืม
นี่ครับแช่น้ำมนต์นะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเราเนี่ยมีมาแบ่งด้วยกัน4องค์นะครับ
อืม
มีเลี่ยมกันน้ำ1องค์
อืม
พร้อมกล่องเดิม3องค์นะครับ
ครับ
นี่ครับพร้อมกล่องเดิมไม่ขาดการใช้การบูชา
อืม ครับ
เจ้าของเดิมบอกว่าเก็บมาตั้งแต่ปี
อืม
6364 นี่ครับเอามาแบ่งให้เราได้แบ่ง FC นะครับ
ครับ
แบบแช่น้ำมนต์เนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 7,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี4องค์นะครับใครไว้แค่ได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ พระผงดวงเศรษฐีบล็อกยางหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาวปีพ.ศ.
อืม
2563 จำนวนการสร้าง 8,000 องค์
ครับ
ลักษณะองค์พระก็จะเป็นพระผงรูปไข่
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
ครับ
กำกับด้วยยันหัวใจดวงเศรษฐีอุอากาสะ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงเศรษฐี
อืม
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน เมตตาโชคลาภหนุนดวงเสริมดวงแก้ดวงตก
ครับ
นี่ครับมีไว้บูชาเงินทองไม่ขาดมือ
อืม
ปลุกเสกที่พระธาตุพนมและก็ได้นำมาปลุกเสกที่วัดอีก9วัน9คืน
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
อืม
ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์เป็นบล็อกยางนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไว้แค่ได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการสุดท้ายของ EP นี้ครับ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าสมเด็จปกโพแตกลายงา
อืม
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
รุ่นบารมีสิริจันโท
ครับ
ปีพ.ศ. 2564-65 ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
ลักษณะก็จะเป็นสมเด็จปกโพ
อืม
นี่ครับก็จะมี มวลสารบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะปั๊มเนี่ยครับหมึกสีแดง
อืม
มีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
กดโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ใต้ฐานก็จะกดหมายเลขนะครับนี่ครับ
อ๋อครับ
โค้ดสลแล้วก็หมายเลข
ครับอืม
องค์นี้หมายเลข8744นะครับ
ครับ
นี่ครับหมายเลข8744 สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาวันนี้ ทางร้านเราก็จะมีมาแบ่งประมาณนี้ครับผม
ครับท่านผู้ชมเป็นไงบ้างแต่ละรายการนะฮะชอบรายการไหนนะครับมีประเภทเหรียญแล้วก็ประเภทเนื้อผงนะครับล็อกเก็ตนะครับ ทุกรายการนะครับยังเดิมๆอยู่เลยนะครับกล่องเดิมซีลเดิมครับไม่ผ่านการบูชานะครับ แล้วก็ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับ ท่านก็ชมดูนะครับ ชอบรายการไหนพอใจราคาที่เขาแจ้งไว้ก็ ทักทายมาหาเขานะครับเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรเขานะครับว่าเบอร์โทรแล้วก็ ID Line อะไรนะครับ
เบอร์โทรผมนะครับ
ครับ
สามารถโทรมาได้ที่
ครับ
086-899-5139 ID Line นะครับ 0868995139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลหรือพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ อือฮึ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
127 ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ 10:30 นถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีวัตถุมงคลอีกเยอะแยะเลยครับที่ร้านเขานะครับแล้วทางร้านแจ็คก็รับเช่าบูชาด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
ทางร้านเราก็ทั้งรับเช่าและก็ให้เช่า
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนทิตสีโล
อืม
หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย
ครับ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
ก็ท่านใดมีก็ส่งรูปมานะครับหรือจะนำองค์จริงมาให้เราประเมินราคาตรงกันรับเงินสดกลับบ้านไปเที่ยวได้เลยครับผม
ครับ ครับ ครับ
วัตถุมงคลที่ออกจากร้านเราทุกองค์ไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ทางร้านเรารับประกันแท้ตลอดชีพ
ครับ
เก๊คืนเงินเต็มจำนวน
ครับ
เรียกได้ว่าเช่าไปไม่ต้องนอนสะดุ้ง
ครับ
สบายใจได้เก็บไว้ไม่เป็นภาระของลูกหลานอย่างแน่นอนครับผม
ครับนี่นะครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชมสบายใจได้นะครับซึ่งวันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ดูได้ชมนะครับดูก่อนรู้ก่อนนะครับ แล้วก็ทางช่องขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ